ไปครับ มาดูหมายของผมวันนี้ดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง นี่ ก็ท่ามกลางทุ่งนาแบบนี้นะทุกคน ก็ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะทุกคน นี่นะครับผม หมายของผมวันนี้ก็เป็นหนองน้ำแบบนี้นะทุกคน ก็หนองน้ำติดกับนาแบบนี้เลยนะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะได้ไหมทุกคน ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเลยนะทุกคน เพราะว่าทำแต่งานนะทุกคน ไม่ได้หยุดเลย พอวันนี้ก็ถือโอกาสทำคลิปให้คนดูได้ชมกันสักหน่อย แต่น่าจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าเลิกงานมาแล้วก็ค่ำแล้วนะทุกคน นี่เหยื่อของผม ไส้เดือนเหมือนเดิม เดี๋ยวลงเบ็ดไว้ก่อน นี่ครับทุกคน สูตรของผมดูไว้นะ นี่คือดินนานะทุกคน น้ำดินนะทุกคน เอาไปเลย ใส่ไปเลย ใส่สักพอสักหน่อยอะ พอให้ได้กลิ่นน้ำใหม่อะไรแบบนี้ แล้วก็คน คนแบบนี้เลยนะทุกคน ไป เราไปอ่อยกัน นี่ แบบนี้เสร็จใช่ไหม ใส่ไปเลยครับทุกคน มีตัวมาแน่นอนนะแบบนี้ ดินใหม่ แต่สูตรนี้มันต้องเป็นน้ำที่แบบว่า น้ำจากที่อื่นไม่สามารถเข้าได้หรือว่าออกได้อะไรอย่างนี้นะทุกคน เนี่ยก็จะประมาณเนี้ย โบะ หนองน้ำอันนี้ก็จะค่อนข้างสูงนะทุกคน น้ำจากบริเวณอื่นก็ไม่สามารถไหลเข้ามาได้ นอกจากน้ำฝนเท่านั้นนะทุกคน เพราะว่าปลาที่อยู่หนองนี้นานอะไรเงี้ย พอได้กินน้ำใหม่หรือว่าโคลนใหม่อะไร มันก็จะมาหาตรงจุดนั้นนะทุกคน ตรงจุดที่เราอ่อยอะ ก็จะประมาณเนี้ย หน้าแล้งจะได้ผลดีมากเลย ไปแล้วครับทุกคน โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ทันนะทุกคน โอ้ย ปลาอะไรไม่รู้ ใหญ่อยู่มั้งเนี่ย โอ้ย สาย PE นะทุกคน แต่ไม่รู้กี่ปอนด์ นี่ ลงมาละ โอ้ เมื่อกี้วัดไม่ทันนะทุกคน ตอดเลย ยังไง ยังไง นั่น ไปแล้ว โอ้ โดนครับทุกคน โอ้ เรียบร้อยนะไง ปลานิล บอกแล้ว ว่าแล้วปลานิล โอ้ย แต้มแรกสวยๆครับทุกคน แต้มแรกมาแล้วครับ จังหวะนี้ ไม่กินไม่ลึกเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวขอเก็บก่อน เก็บปลาก่อน แต้มแรกมาแล้ว จัดไป อีกสักตัวไหม นั่น ลงไปกิ๊ก ลงไปตอดเลยนั่น ตอดไหมนั่น เหมือนลงไปตอดเลยนะ เห็นไหมทุกคน สูตรผม สูตรผม <laughs> เห็นไหมทุกคน สูตรผมได้ผลไหม ได้ผลดีไหมสูตรผม โอ้โห ลงปุ๊บ ได้ตัวปั๊บ เก็บก่อน <laughs> โอ้ทุกคน ไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงนาทีเลยนะทุกคน ได้มาสองตัวแล้ว ไปลุยกันต่อดีกว่า ปลาเริ่มมาแล้วนั่น ปลามันเริ่มได้กินแล้วนะทุกคน ปลาเริ่มได้กินแล้ว เรียบร้อยครับ สองตัว ไม่ถึงนาที สองตัว ได้ครับทุกคน โอ้ย ได้ เย็นนี้ได้ทอดเดี๋ยวครับทุกคน ไปแล้ว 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 ได้ไหมนะ กินไหมนั่น ไปแล้วนะเมื่อกี้ นี่นะทุกคน คันเบ็ดผมก็จะเป็นคันใหม่นะ คันเก่าที่ผมเคยเบ็ด ทำคลิปก่อนๆนี่ก็หายนะทุกคน เด็กมันเอาไปเล่นนะ เสียดายนะ อันนี้ก็ผมก็ไปหามาใหม่ ก็ใช้ได้อยู่อะ แต่มันยังไม่แห้งนะทุกคน ค่อนข้างหนักนิดนึง นั่นๆ ไปแล้ว ไปแล้ว ยังไง ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ลองเลยแล้วกัน นี่ไง มาแล้ว นี่ไง โอ้ย ตัวเล็กนะทุกคน ตัวนี้ เล็กไปหน่อย ตัวนี้ก็ นี่ทุกคน โอ้โห เล็กไปนิดนึงนะ ปล่อยดีกว่าทุกคน ไม่เอา เล็กเกิน ปล่อยให้มันไปเติบโต ไอ้นี่ ผมจะเอากับตัวใหญ่อะ <laughs> ลุย ขยับไปแล้ว ขยับไปแล้ว ยังไง มันตอดอย่างเดียวนะทุกคน แต่ไม่ยอมจม อาการแบบนี้น่าจะเป็นปลาเล็กมั้งเนี่ย ผมว่า ถ้าเป็นปลาใหญ่นี่ มันยังไงอะทุกคน มันแบบว่าจะจิบแค่นิดเนี่ย จึ๊บ เหมือนเบาๆอะ แล้วก็ค่อยๆดึงไปแล้ว อันเนี้ยปลาใหญ่แน่นอน มีไซส์แน่นอนนะ ถ้าทุ่นอาการแบบเนี้ย ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะทุกคนดู ด้านนู้นก็จะเป็นปลานะ ด้านนี้ก็ปลา ส่วนข้างหลังเราจะเป็นทุ่งนานะทุกคน นู่นทุ่งนาทางนู้น ผมว่าไม่ใช่แล้วทุกคน ลองเปลี่ยนเหยื่อดูดีกว่า นี่ครับทุกคน มันต้องสดๆแบบนี้ผมว่า นี่ ไปลุยกันเลย ลากไปแล้วทุกคน อุ๊ย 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 โอ้โห ลากไปไกลเลย นั่น นั่น โอ๊ย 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 โอ้ย นี่ครับทุกคน มันต้องใช้เหยื่อเป็นๆนี่เอง โอ้ย แต้มที่สี่ครับวันนี้ แต้มที่สี่มาแล้ว โอ้ย ทุกคน จมไปแล้ว จมไปแล้ว ยังไง โอ้โห ไม่ทันครับ โอ้ย เสียดาย ผมก็มัวแต่จะถ่าย โอ้ย ไม่ทันได้วัดเลย ทุ่นๆสักหน่อย ลุยครับทุกคน จะโดน ก็ผมก็จะนั่ง ผมก็จะตกไปสักไม้สองไม้นะทุกคน ผมเริ่มมองไม่เห็นแล้วทุกคน ยังไง จะลากไหม ขอให้ได้สักตัวสองตัว ผมว่าจะดีมากเลย เย็นนี้ โอ้โห โอ้ย โอ้โห ทุกคน โอ้ย ตัวนี้น่าจะมีไซส์นะเนี่ย ดูจากอาการแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้ย วัดคือ แบบว่ายังไงอะ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห น่าจะมีไซส์อยู่นะ โอ้ย น่าจะได้สักตัวเมื่อกี้เนี่ย เสียดาย ไปดีกว่าครับทุกคน น่าจะพอแค่เนี้ย คลิปเนี้ย เพราะว่าไม่ไหวกับยุงแล้วทุกคน นี่ครับทุกคน ก็พอทอดอะ สามตัว จริงๆก็อยากตกให้นานกว่านี้นะทุกคน แต่อย่างว่าเวลาน้อย เลิกงานช้า ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้